สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ สำหรับครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการกำหนดราคาในระบบเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือหลักการกำหนดราคานะคะ และการปรับและเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าและบริการนะคะ ส่วนหัวข้อที่ 3 นะคะ ก็คือการกำหนดราคาในทางปฏิบัตินะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนผ่านไป 2 หัวข้อนะคะ ก็คือการกำหนดราคากับการปรับและเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าและบริการนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาทบทวนกันของครั้งที่แล้วก่อนนะคะให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือไปหน้า 113 นะคะ แล้วก็ดูพร้อมๆกับครูไปเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นของครั้งที่แล้วนะคะ เพื่อเราจะทบทวนกันก่อนนะคะ หลักการกำหนดราคานะคะ อุปสงค์ตลาดและอุปทานตลาดของสินค้าและบริการนะคะ มีความ สัมพันธ์กันนะคะ ขึ้นอยู่กับราคาของสินค้า ดังนั้นปริมาณสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคนะคะ ต้องการซื้อหรือผู้ขายต้องการขายนะคะ จะปรับตัวตาม ระดับราคาสินค้าและบริการที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่เนื่องจากการปรับตัวของปริมาณการซื้อหรือปริมาณการขายก็คือการปรับตัวของอุปสงค์และอุปทานนะคะ เป็นการปริมาณการปรับตัวของปริมาณการซื้อและปริมาณการขายต่อราคาจะมีลักษณะตรงกันข้ามนะคะ ก็คือในขณะที่ราคาสินค้าและบริการลดลง อีกครั้งนะ ในขณะที่ราคาสินค้า และบริการเนี่ยราคาลดลง ผู้ซื้อก็จะซื้อสินค้ามากขึ้นนะคะ แต่สำหรับผู้ขายหรือผู้ผลิตเนี่ยก็จะนำสินค้ามาจำหน่ายน้อยลง อีกครั้งนะ ในขณะที่ราคาสินค้าและบริการ ในขณะที่ราคาสินค้าและบริการเนี่ยลดลงหรือถูกลง ผู้ซื้อก็จะซื้อสินค้าในปริมาณที่มากขึ้นนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามสำหรับผู้ขายนะคะ ถ้าราคาสินค้าและบริการราคาลดลง ผู้ขายก็จะ ผลิตสินค้าหรือนำสินค้าออกมาจำหน่ายน้อยลงนะคะ การปรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหตุให้ปริมาณการซื้อและปริมาณการขายเนี่ยเท่ากันพอดี นะคะณ ระดับราคาใดราคาหนึ่งนะคะ ซึ่งหมายความว่า ณ ระดับราคานั้นปริมาณสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการซื้อขณะนั้นจะเท่ากับปริมาณสินค้าที่ผู้ผลิตออกมาขายในขณะเดียวกันพอดีเราก็จะเรียกว่าราคาดุลยภาพราคาดุลยภาพก็คือหมายถึงราคาที่ทำให้ปริมาณสินค้าและบริการที่ต้องการซื้อ ในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเท่ากับปริมาณที่ต้องการขายหรือให้จำง่ายๆว่า ราคาดุลยภาพก็คือจำหน่ายสินค้าหมดพอดีก็คือความต้องการซื้อกับปริมาณการขายเท่ากันพอดีเราจะเรียกว่าราคาดุลยภาพนะคะ ต่อไป ตัวอย่างนะคะก็จะอยู่ในหน้า114นะคะหลักการกำหนดราคาตัวอย่างดูตามตัวอย่างเลยนะลูก ตารางแสดงอุปสงค์ตลาดและอุปทานตลาดของเนื้อไก่ทั้งหมดที่ ของเนื้อไก่ทั้งหมดในตลาดแห่งหนึ่งนะคะเริ่มจากราคาเนื้อไก่เนี่ยกิโลกรัมละ110 บาท ราคาเนื้อไก่นะคะกิโลกรัมละ110 บาท ราคายังเป็นไงอยู่ราคายังสูงอยู่ปริมาณการซื้อก็น้อยนะคะก็คือได้ ปริมาณการซื้อก็คือ500กิโลกรัม แต่ถ้าเราเป็นผู้ขายราคาสูงเราก็อยากนำสินค้ามาขายในปริมาณที่เยอะปริมาณการขายก็คือ720กิโลกรัม เห็นไหมปริมาณการซื้อน้อยปริมาณการขายสูงเพราะว่าราคาสินค้าเนี่ยสูงส่งผลให้สินค้าเหลือขาย220กิโลกรัม นะคะต่อมาราคาไก่ลดลงเหลือกิโลกรัมละ105 บาทนะคะปริมาณการซื้อก็จะเพิ่มขึ้นก็คือ550กิโลกรัม ปริมาณการขายนะคะก็คือ605ปริมาณการขายก็คือ650กิโลกรัมตอนนี้ปริมาณการซื้อก็ยังน้อยกว่าปริมาณการขายใช่ไหมคะก็คือปริมาณการซื้อ550กิโลกรัมส่วนปริมาณการขายก็650กิโลกรัม ส่งผลให้สินค้าเนี่ยเหลือขายนะคะ100กิโลกรัม สินค้าเหลือขาย100กิโลกรัมนะคะต่อมา ราคาไก่นะคะลดลงอีกค่ะเหลือกิโลกรัมละ100เหลือกิโลกรัมละ100 บาทนะคะปริมาณการซื้อก็เพิ่มขึ้นเพราะราคาไก่เนี่ยหรือราคาสินค้าเป็นไงลงลดลงนะคะปริมาณการซื้อก็คือ600กิโลกรัม นะคะปริมาณการขายเนื่องจากราคาไก่เนี่ยลดลงปริมาณการขายก็ลดลงนะคะปริมาณการขายก็คือ600กิโลกรัม ส่งผลให้จำหน่ายสินค้าหมดพอดีตรงนี้นะคะก็คือเราจะเรียกว่าราคาดุลยภาพ ราคาดุลยภาพก็คือจำหน่ายสินค้าหมดพอดีนะคะต่อมาราคาไก่ลดลงอีกค่ะเหลือกิโลกรัมละ95 บาท ปริมาณการซื้อก็เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าราคาถูกลงปริมาณการซื้อก็คือ650กิโลกรัม แต่พอราคาถูกลงถ้าเราเป็นคนขายเราก็อยากขายในปริมาณที่น้อยนะคะก็คือปริมาณการขายก็คือ550กิโลกรัม ทีนี้ ปริมาณการซื้อมากกว่าการขาย ปริมาณการซื้อมากกว่าปริมาณการขายส่งผลให้สินค้าเนี่ยไม่พอขาย100กิโลกรัมนะคะต่อมาราคาไก่ลดลงอีกค่ะเหลือกิโลกรัมละ90บาท เหลือกิโลกรัมละ90บาทนะคะปริมาณการซื้อก็เพิ่มขึ้นเนื่องจากราคาเนี่ยลดลงใช่ไหมปริมาณการซื้อก็อยู่ที่720กิโลกรัมนะคะแต่ปริมาณการขายแค่500กิโลกรัมเนื่องจากราคาเนื้อไก่ลดลงปริมาณการขายก็ลดลง ส่งผลให้สินค้าเนี่ยไม่พอขาย ส่งผลให้สินค้าไม่พอขาย220กิโลกรัม นะคะ ถ้า ให้นักเรียนสังเกตนะคะตั้งแต่100ราคาไก่กิโลกรัมละ110บาทนะคะจนถึงราคาไก่กิโลกรัมละ105บาทนะคะตรงนี้เราเรียกว่าสินค้าเหลือขายสินค้าเหลือขายหรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอุปทานส่วนเกินนะคะสินค้าเหลือขายหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอุปทานส่วนเกินนะคะต่อมา สินค้าจำหน่ายหมดพอดีนะคะก็คือให้หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าราคาดุลยภาพแสดงว่าราคาเนื้อไก่ที่เป็นราคาดุลยภาพนะคะก็คือปริมาณการซื้อกับปริมาณการขายเท่ากันพอดีก็คือขายสินค้าหมดพอดีนะคะราคาดุลยภาพก็จะอยู่ที่ราคาเนื้อไก่กิโลกรัมละ100บาทนะคะต่อมาตั้งแต่ราคาเนื้อไก่กิโลกรัมละ95บาทนะคะจนถึงราคาเนื้อไก่กิโลกรัมละ90บาท ตรงนี้ก็คือสินค้าไม่พอขายนะคะสินค้าไม่พอขายหรือจะเรียกอีกอย่างว่าอุปสงค์ส่วนเกินก็คือสินค้าไม่พอขายหรือปริมาณการซื้อมีมากกว่าปริมาณการขายส่งผลให้สินค้าไม่พอขายนะคะ ต่อมาให้นักเรียนนะคะดูในหน้า114นะคะนี่ เป็นการทบทวนอยู่นะลูก ก็คือตัวอย่างตามเมื่อกี้เลยแต่นี้ก็คือมาเป็นเส้นกราฟนะคะเขาบอกว่าจากรูปเส้นอุปสงค์ตัดกับเส้นอุปทานที่จุด E จุด E ตรงนี้ก็คือเป็นจุดดุลยภาพหรือราคาดุลยภาพนะคะก็คือสินค้าจำหน่ายหมดพอดีนะคะ และจุดดุลยภาพนะคะอยู่ที่ราคาเนื้อไก่กิโลกรัมละ100 บาทนะคะถือว่าเป็นราคาดุลยภาพ และปริมาณ เนื้อไก่ที่ซื้อขายจำนวน600กิโลกรัมนะคะก็คือ ราคาเนื้อไก่กิโลกรัมละ100 บาทนะคะ ปริมาณการซื้อขายก็อยู่ที่600กิโลกรัมนะคะจึงถือว่าเป็นปริมาณดุลยภาพหรือจำหน่ายสินค้าหมดพอดีนะคะก็คือ ปริมาณการซื้อกับปริมาณการขายนะคะเท่ากันพอดีนะคะแต่ว่าตั้งแต่ราคา100กิโลกรัมละราคาเนื้อไก่กิโลกรัมละ110 บาทนะคะจนถึงราคาเนื้อไก่กิโลกรัมละ105 บาทนะคะตรงนี้สินค้าเป็นไงคะเหลือขายนะคะเราก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อุปทานส่วนเกินนะคะ สินค้าเหลือขายหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอุปทานส่วนเกินนะคะตั้งแต่แต่ว่าตั้งแต่ราคาเนื้อไก่กิโลกรัมละ95 บาทนะคะจนถึงราคาเนื้อไก่กิโลกรัมละ90 บาทนะคะตรงนี้ ปริมาณการซื้อมากกว่าปริมาณการขายนะคะทำให้สินค้าเนี่ยไม่พอขายเราจะเรียกอีกอย่างว่าอุปสงค์ส่วนเกินนะคะทีนี้ ให้จำง่ายๆก็คือสินค้าเหลือขายเรียกว่าอุปทานส่วนเกินสินค้าเหลือขายตรงนี้ก็คือ ปริมาณการซื้อ น้อยกว่าปริมาณการขายส่งผลให้สินค้าเหลือขายเราเรียกว่าอุปทานส่วนเกิน แต่ถ้าสินค้าจำหน่ายหมดพอดีก็คือปริมาณการซื้อกับปริมาณการขายเท่ากันพอดีนะคะก็จะเรียกว่า ปริมาณดุลยภาพก็คือสินค้าขายหมดพอดีนะคะต่อมา สินค้าไม่พอขายก็คือปริมาณการซื้อมากกว่าปริมาณการขายส่งผลให้สินค้าไม่พอขายนะคะก็คือเราจะเรียกว่าอุปทานโทษนะคะเราจะเรียกว่าอุปสงค์ส่วนเกิน นะคะ ต่อมายังทบทวนของครั้งที่แล้วอยู่นะลูก การปรับและเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าและบริการนะคะในหน้า115ค่ะเกิดขึ้นได้3กรณีด้วยกันนะคะก็คือ1ความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปและความต้องการผลิตคงที่1ก็คือความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปและความต้องการผลิตคงที่ นะคะ ต่อมา2ความต้องการบริโภคคงที่และความต้องการผลิตเปลี่ยนแปลงไป นะคะต่อมา3ความต้องการบริโภคและความต้องการผลิตเปลี่ยนไปพร้อมกันเกิดขึ้นได้3กรณีนะคะ1นะคะก็คือความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปและความต้องการผลิตคงที่2นะคะความต้องการ บริโภคคงที่และความต้องการผลิตเปลี่ยนแปลงไปและ3นะคะ ความต้องการบริโภคและความต้องการผลิตเปลี่ยนไปพร้อมกันนะคะนี่สำหรับของครั้งที่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราก็จะเรียนกันในเรื่องของการกำหนดราคาในทางปฏิบัตินะคะก็จะอยู่ในหน้า117นะคะ เปิดไปพร้อมกันเลยค่ะ การกำหนดราคาในทางปฏิบัตินะคะก็คือ เป็นการกำหนดราคาที่มีวัตถุประสงค์หลายประการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น เช่นเพื่อการสร้างกำไรหรือว่าเพื่อเป็นการแบบสร้างยอดขายนะคะหรือเพื่อเป็นการขยายตลาดให้กว้างขวางขึ้นนะคะนี่ก็คือเป็นวัตถุประสงค์นะคะ ทีนี้ ก็จะมี ปัจจัยหลักๆด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือปัจจัยที่ควรคำนึงถึงในการกำหนดราคาในทางปฏิบัตินะคะก็จะมี4ปัจจัยด้วยกันนะลูกหนึ่งก็คือสภาวะทางเศรษฐกิจนะคะตอนนี้เราอยู่ในหนังสือหน้า118นะคะ ปัจจัยที่ควรคำนึงในการกำหนดราคาในทางปฏิบัตินะคะจะมีทั้งหมด4ปัจจัยด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือสภาวะทางเศรษฐกิจนะคะก็คือช่วงที่เศรษฐกิจรุ่งเรือง ช่วงที่เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจรุ่งเรืองนะคะประชาชนนะคะ มีรายได้ดีนะคะปริมาณเงินในท้องตลาดก็อาจจะมีมากส่งผลให้ประชาชนเนี่ยมีกำลังในการซื้อสินค้าหรือบริการนะคะ ส่งผลให้ ประชาชนเนี่ย มีกำลังในการซื้อสินค้าหรือบริการนะคะปริมาณเงินในท้องตลาดอาจจะมีมากอาจมีการกำหนดในราคาที่สูงผู้ผลิตนะคะอาจจะกำหนดราคาสินค้าในราคาที่สูงนะคะเพราะว่ากำลังการซื้อ ของประชาชนมีมากเพราะว่าเศรษฐกิจดีนะคะแต่ในทางตรงกันข้าม ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำนะคะอำนาจในการซื้อของประชาชนก็น้อยนะคะธุรกิจอาจกำหนดราคาไม่สูงมากหรือใช้กลยุทธ์ในการขายก็คืออย่างเช่นซื้อ1แถม1นะคะนี่ก็คือเป็นกลยุทธ์ในการขายเนาะต่อมา2นะคะการแข่งขันของตลาด การแข่งขันของตลาดนะคะ ก็คือถ้าในตลาด มีผู้ขายสินค้าชนิดเดียวกัน และสินค้ามีลักษณะคล้ายๆกัน ในตลาดมีผู้ขายสินค้าชนิดเดียวกัน หรือจะเป็นสินค้าที่มีลักษณะที่คล้ายๆกันนะคะ การกำหนดราคาสินค้าก็จะมัก จะกำหนดหรือจำหน่ายในราคาที่เท่าๆกันนะคะ เท่าๆกันกับผู้ผลิตรายอื่นนะคะ แต่ถ้าในตลาดมีผู้ขายเพียงแค่รายเดียว เหมือนเราสมมุติเราขายสินค้า ที่ มีอยู่ในตลาดเพียงแค่รายเดียวนะคะ ก็อาจจะกำหนดราคาสินค้าให้สูงขึ้นได้ในระยะสั้นทำไมถึงระยะสั้น เพราะว่าการที่เราเอาสินค้าที่ไม่เหมือนคนอื่นมาขาย เราอาจจะกำหนดราคาสินค้าให้สูงขึ้นได้ในระยะสั้น เพราะถ้าทำไมถึงระยะสั้น เพราะว่าถ้าคนผู้ขายรายอื่นเห็นว่าเราขายดี เขาก็จะไปเอาสินค้าที่คล้ายๆกับของเรา หรือเหมือนกับของเรามาขายด้วย ทีนี้ก็จะไม่ได้ขายในตลาด ก็จะส่งผลให้เราเนี่ยไม่ได้ขายสินค้าชิ้นนั้นในตลาดเพียงแค่รายเดียวแล้ว ก็จะมีคนอื่นขายด้วย ทีนี้การกำหนดราคาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ต่อมา ต้นทุนการผลิตและการจำหน่ายนะคะ สินค้าชนิด สินค้าหลายชนิดจะกำหนด ราคาขายโดยบวกเพิ่มไปกับต้นทุนนะคะ ต้นทุนสินค้าหน่วยละเช่นตัวอย่างนะคะ ต้นทุนราคา ต้นทุนสินค้าหน่วยละ10 บาท นะคะ หากต้องการได้กำไรร้อยละ30ผู้ขายหรือธุรกิจก็ต้องตั้งราคาขายสินค้า13 บาทนะคะ ต่อมาเป้าหมายนะคะ สินค้าที่จะขายให้กลุ่มลูกค้าที่มีรายได้สูงนะคะ ก็ต้องเป็นสินค้าดีมีคุณภาพที่ดีนะคะ ก็จะกำหนดราคาสินค้าในสิน ก็จะกำหนด ในราคาสินค้าให้สูงขึ้นได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป้าหมายของเราเป็นกลุ่มที่ลูกค้ามีรายได้สูงเนาะแต่ถ้าขายให้กับลูกค้าหรือเป้าหมายของเราขายให้กับลูกค้าที่มีรายได้ต่ำหรือรายได้น้อย สินค้าก็มีอาจจะลดคุณภาพลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ ก็คืออยู่ในคุณภาพปานกลาง ก็จะกำหนดราคาสินค้าให้ต่ำลงนะคะ นี่ก็คือกลุ่มเป้าหมายนะคะ4ปัจจัยหลักๆด้วยกันนะคะ ต่อมา2นะคะ วิธีการกำหนดราคาในทางปฏิบัตินะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับ กลยุทธ์นะคะ เป้าหมายการแข่งขันของธุรกิจนะคะ และสภาพแวดล้อมภายนอก ซึ่งจะมีการกำหนดหลายวิธีด้วยกันนะคะ ก็จะมี เหมือนตรงนี้นะคะในหนังสือเป็นวิธีการที่ธุรกิจเนี่ยคำนวณต้นทุนต่อหน่วยทั้งหมดนะคะหรือเราจะเรียกว่า ต้นทุนมาตรฐานนะคะจากนั้น ก็จะมีการกำหนดอัตราส่วนบวกเพิ่มของกำไรเข้าไปนะคะ บวกเพิ่มของกำไรที่จะบวกเพิ่มเข้าไปกับต้นทุนโดยมีสูตรด้วยนะคะ ดูตามในหนังสือเลยนะคะหน้า118ค่ะ ราคาสินค้าราคาขายสินค้านะคะก็จะเท่ากับ ต้นทุน ทั้งหมดเฉลี่ยต่อหน่วยนะคะแล้วก็คูณด้วย1บวกส่วนบวกเพิ่มจากต้นทุน มาดูตัวอย่างดีกว่านะคะจะได้เข้าใจง่ายกว่านะคะนี่ก็จะเป็นสูตรนะคะตัวอย่างนะคะธุรกิจผลิตรองเท้าหนังแห่งหนึ่ง มีต้นทุนทั้งหมดเฉลี่ย รองเท้า1คู่เท่ากับ400บาทนี่คือต้นทุนในการผลิต คู่ละ400บาท ต้นทุนธุรกิจนะคะต้องการส่วนบวกเพิ่มจากต้นทุนร้อยละ40หรือ 0.40 ธุรกิจจะต้องกำหนดราคาสินค้าดังนี้ถึงจะได้กำไรตามที่กำหนดไว้นะคะก็คือตามสูตรเลยราคาขาย สินค้า ราคาขายสินค้าก็คือต้นทุนเนี่ยคู่ละ400บาทนะคะ คู่ละ400บาทนะคะก็เอามาคูณกับ1บวก 0.40 เราก็ต้องคิดในวงเล็บก่อนใช่ไหม1บวก 0.40 0.40 นี้ก็คือเป็นอะไรเอ่ย 0.40 นี้ก็คือส่วนบวกเพิ่มจากต้นทุนหรือว่า กำไรที่เราต้องการนะคะส่วนบวกเพิ่มจากต้นทุนนะคะก็คือเมื่อกี้ส่วนบวกเพิ่มจากต้นทุนก็คือต้องการร้อยละ40นะคะหรือ 0.40 ก็1บวกกับ 0.40 ก็จะได้ 1.4 1.4 คูณกับ400นะคะดังนั้น ก็ต้องกำหนดราคารองเท้านะคะคู่ละ560บาท กำหนดราคารองเท้านะคะคู่ละ560บาทนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน การกำหนดราคาเพื่อให้ได้ผลตอบแทนจากเงิน ลงทุนตามเป้าหมายนะคะก็คือเป็นวิธีการกำหนดราคาเพื่อให้ได้ผลตอบแทนจากเงินลงทุนตามที่เราต้องการนะคะโดยมีสูตรดังนี้ค่ะราคาขายนะคะก็จะราคาขายต่อหน่วยนะคะก็จะเท่ากับต้นทุนคงที่ทั้งหมดบวกกับกำไรที่วางแผนไว้หารกับปริมาณการ ปริมาณการผลิตนะคะต้นทุนคงที่นะคะก็คือต้นทุนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นต้นทุนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราเรียกว่าต้นทุนการคงที่นะคะบวกกับกำไรที่เราวางแผนไว้นะคะแล้วก็มาหารกับปริมาณการผลิตนะคะแล้วบวกกับต้นทุนแปรผันเฉลี่ยต้นทุนแปรผันเฉลี่ยเช่น ค่าวัตถุดิบนะคะค่าจ้างก็คือแบบเป็นต้นทุนที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะก็คือเราจะเรียกว่าต้นทุนแปรผันเฉลี่ยนะคะ ทีนี้ตัวอย่างนะคะ โรงงานตัดเย็บชุดทำงาน โทษนะคะโรงงานตัดเย็บชุดทำงานผลิตชุดทำงานจำนวน 1,200 ชุด ผลิตออกมา 1,200 ชุดนะคะโดยมีต้นทุนคงที่ต้นทุนคงที่ก็คือต้นทุนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คืออยู่ที่ 200,000 บาท อยู่ที่ 200,000 บาทนะคะต้นทุนแปรผันเฉลี่ยชุดละ400 บาท หากโรงงานนะคะต้องการกำไรรวม 40,000 บาท โรงงานควรกำหนดราคาขายชุดทำงานเท่าไหร่หรือวิธีการคิดนะคะ ราคาขายชุดทำงานนะคะก็คือเท่ากับ 200,000 บวกกับ 40,000 200,000 มาจากไหน 200,000 ก็คือตามสูตรเลยนะคะ 200,000 ก็คือต้นทุนคงที่ทั้งหมด 200,000 บาท บวกกับ 40,000 บาทก็คือกำไรที่วางแผนไว้ กำไรที่เราวางแผนเอาไว้ก็คือ 40,000 บาทนะคะหารด้วยจำนวนชุด ทำงานก็คือโทษนะคะ 1,200 ชุดนะคะบวกด้วย400 400นี่ก็คือต้นทุนแปรผันเฉลี่ยนะคะถ้าเราคิดในวงเล็บนะคะก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย200นะคะ200บวกกับ400ก็ดังนั้นนะคะต้องกำหนดราคาขายชุดทำงานชุดละ600 บาทต่อ1ชุดนะคะถึงจะได้กำไรที่โรงงาน วางแผนไว้นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนสุดท้ายแล้ว การกำหนดราคาขายให้ต่างกัน สินค้าหลายชนิดมีการกำหนดราคาขายให้แตกต่างกันทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของสินค้าและลักษณะของผู้ซื้อนะคะ ยกตัวอย่างมา3กรณีด้วยกันนะคะ ดูตัวอย่างตามในหนังสือเลยนะลูกหน้า119ค่ะ หนึ่งก็คือขายสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละรายราคาไม่เท่ากันในสินค้าชนิดเดียวกัน อีกครั้งนะ ขายสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละรายเนี่ยราคาไม่เท่ากัน ในสินค้าชนิดเดียวกันนะคะเช่น ขายให้แก่ ลูกค้าประจำในราคาที่ ต่ำกว่าลูกค้าขาจร อีกครั้งนะ เช่นนะคะ ขายให้แก่ลูกค้าประจำในราคาที่ต่ำกว่าขายให้กับลูกค้าขาจร ก็คือ ขายสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละรายเนี่ยราคาไม่เท่ากัน แต่ว่าสินค้าเนี่ยชนิดเดียวกันเนาะยกตัวอย่างเช่น ขายให้แก่ลูกค้าประจำถูกกว่าขายให้กับลูกค้า ขาจรนะคะ หรือว่าขายให้แก่ลูกค้าที่เป็นสมาชิกถูกกว่าขายให้กับผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะนี่ก็คือขายสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละราย ราคาไม่เท่ากันในสินค้าชนิดเดียวกัน นะคะ ต่อมา2ขายสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละคนจำนวนโทษนะคะ ขายสินค้า ให้กับลูกค้าแต่ละคนจำนวน ราคาไม่เท่ากัน อันนี้ก็คืออะไร ขายสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละคนจำนวนราคาไม่เท่ากัน ก็คือเช่น ขายปลีก ขายปลีกราคาสูงกว่าขายส่งนะคะเช่น ขายนมแล้วถ้าเราขายเป็นกล่องเราอาจจะขายกล่องละ10 บาท แต่ถ้าเราขายแบบแพ็คเราอาจจะแบบแพ็คมี10 กล่องในราคา90 บาทก็คือขายแบบ แพ็คก็จะถูกกว่าใช่ไหมเหมือนตัวอย่างอีกครั้งนะ ก็คือขายนมกล่องละ10 บาทขายกล่องเดียวขายกล่องละ10 บาท แต่ถ้าเราขายในราคาส่ง หรือขายแบบยกแพ็ค มีทั้งหมด10 กล่องในราคา90 บาท ก็คือจะขายในราคาที่เป็นไงกว่าถูกกว่านะคะ ต่อมา ขายสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละ ขายสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละรายไม่เท่ากัน อันนี้ก็คืออะไร เช่น ขายตั๋วรถไฟฟ้าขายตั๋วรถไฟฟ้าให้กับนักเรียน ในราคาที่ถูกกว่าขายให้กับผู้ใหญ่ แต่ละรายก็คือไม่เท่ากันนะคะ นี่ก็คือสำหรับวันนี้ก็คือหน่วยนี้ก็คือจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การกำหนด การศึกษาการกำหนด ราคาในระบบเศรษฐกิจนะคะ ของตลาดเสรีที่มีการซื้อขายสินค้าในตลาดขึ้นอยู่กับ การทำงานของกลไกราคา เพื่อให้เข้าใจเรื่องของอุปสงค์และอุปทาน โดยอุปสงค์เป็นการศึกษาพฤติกรรมการบริโภคเกี่ยวกับการซื้อสินค้าและบริการนะคะ ส่วนอุปทานเป็นการศึกษาเพื่ออธิบายพฤติกรรมของผู้ผลิต ในการตัดสินใจผลิตสินค้าและบริการนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ก็จะมีการตกลงซื้อขายในตลาดนะคะ ซึ่ง ราคาในการซื้อขายก็จะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะคะ ของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ทีนี้สำหรับครั้งนี้วันนี้นะคะ เราก็จะมีการบ้านด้วยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไปทำการบ้านนะคะ หน้า120นะคะ มีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะ หน้า120นะคะ เป็นคำถามท้ายหน่วยนะคะ มีทั้งหมด5ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดนะคะ โดยเขียนวันที่ แล้วก็เขียนโจทย์ แล้วก็ตอบตอบให้เรียบร้อยนะคะทำงานให้เรียบร้อยด้วยนะลูก ในหน้า120นะคะ มีทั้งหมด5ข้อด้วยกัน ส่งวันที่29นะคะ ก็คือวันพฤหัสนะคะ ให้แนบไฟล์ส่งในสกูลไบได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนไม่มีคำถาม ถ้านักเรียนไม่มีคำถามนะคะ ก็ วันนี้เราก็จบหน่วยของเรื่อง จบหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่เอ่ย จบหน่วยการเรียนรู้ที่6นะคะ ก็คือกลไกราคาในระบบเศรษฐกิจนะคะ สำหรับวันนี้ถ้านักเรียนไม่มีคำถามสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ